ยืนยันฟันธงฝ่ายขวาไม่ไปซื้อหรอกถ้าไม่มีความจำเป็นต้องซื้อและมันไม่ใช่เวลาต้องซื้อ ที่จะซื้อกันเนี่ยมันฝ่ายซ้ายมันซื้อกันเองแทงกันเองสู้กันเอง นะครับ พลเอกประยุทธ์ตอนนี้จึงทำได้เพียง wait and see และถอยเพื่อรุกนั่นเอง สวัสดีครับมาพบผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของงูเห่านะฮะ หกพัน ล้านนะซึ่งมีการประโคมข่าวอย่างต่อเนื่อง ว่ามีการจะใช้งูเห่าถึง หกพัน ล้านจะไปซื้อบรรดาสสเพื่อพลิกขั้วนะบางคนก็บอกว่าสำเร็จ บางคนก็บอกว่าล้มเหลว
ครับหลังจากที่คุณอนุทินรายงานตัวเป็นสสเรียบร้อยแล้วก็เดินออกมาชมนิทรรศการของ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็นำ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ค่ะดิฉันรายงานสดจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ขณะนี้นายอนุทิน ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะคะ คุณผู้ชมเดินทางมารับ
วคนดัง ได้เอาข้อความมาเปิดเผยว่า จะมีการจัดตั้งรัฐบาลงูเห่า โดยจะซื้องูเห่า จากพรรค ที่ไม่ใช่ฝ่ายของรัฐบาลนะครับ หกสิบตัว ในราคาตัวละหนึ่งร้อยล้านบาทเป็นเงิน หกพัน ล้านบาท ก็จะให้มีเสียงพอที่จะเป็นข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งข่าวนี้ความจริงคุณจตุพรก็ได้พูดมาเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่ว่ายังถือเป็นชาวบ้านพูด แม้ว่าท่านจะเป็นสื่อที่มีชื่อเสียงก็ตามแต่วันนี้เมื่อสวคนดังและก็รู้อยู่ว่า มีความใกล้ชิดกับหลายคนในวุฒิสภา เมื่อเอาความมาเปิดเผยอย่างนี้ คนก็โกรธสิครับ เพราะว่าการตั้งรัฐบาลงูเห่านี่ก็คือการซื้องูเห่าให้ทรยศต่อประชาชน ที่กาคะแนนเลือกให้เข้ามาในสภา เป็นการซื้อคน ให้ทรยศต่อพรรคการเมืองที่สังกัด แล้วคนทรยศแบบนี้ จะมาสร้างประชาธิปไตยจะมาทำอะไรที่เป็นประโยชน์แก่บ้านเมืองได้ มีแต่จะไปรับใช้พวกเจ้านาย ที่เป็นนายทุนที่ซื้อมา
ในเชิงปรากฏการณ์ข่าวนี้ก็มาจากนักวิเคราะห์ทั้งหลาย นะครับบอกว่าจะมีการใช้เงิน หกพัน ล้านไปซื้อ นะครับบรรดาสสมาเพื่อโหวตพลิกขั้ว นะครับให้ทางฝั่งของ รัฐบาลปัจจุบัน พลิก กลับมาเป็นประธานสภา พลิก กลับมาเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออนุทินชาญวีรกุล นะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าจะไปซื้อกันถึงหัวละร้อยล้านเนี่ยบอก มันมีคนโง่เท่านั้นที่ทำ คนฉลาด เขาไม่ทำกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ท่ามกลาง กระแส การจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ของทางฝั่งก้าวไกลและทางฝั่งเพื่อไทย ซึ่งมีเสียงยังไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง มีความพยายามจะเอาพรรคกล้า เข้าไปร่วมรัฐบาลด้วยนะครับโดยคุณกรณ์จาติกาวนิก ก็ ลาออกจาก พรรคชาติพัฒนากล้า นะครับทำให้ มีความพยายามอย่างเต็มและอย่างยิ่งยวด ในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการใช้เงินถึง หกพัน ล้าน ไปทำการซื้อสสคนละร้อยล้าน นะฮะ เพื่อที่จะพลิกขั้วเรื่องของประธานรัฐสภา และก็ พลิกขั้วในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงแล้วไม่มีความจำเป็น ไม่มีความจำเป็น ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะมันไม่ใช่เวลา นะฮะ ถ้าใครเข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยผมสัมมนาครั้งล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ได้คุยเรื่องนี้เหมือนมันยังไม่ถึงเวลาไม่มีความจำเป็นซื้อเซอร์ทำไม พวกเราก็รู้อายุของรัฐบาลตอนนี้ นะโดยเฉพาะหลังจากการเลือกตั้งแล้วเสร็จได้สภาห้าร้อยมาเนี่ย อายุมันสั้น ไม่ยาวหรอก นะซึ่งน้อยรัฐบาลจะอยู่ครบวาระ นะก็มีรัฐบาลทักษิณรัฐบาลพลเอกเปรมและก็รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เท่านั้นที่อยู่ครบวาระสี่ปี ที่เหลือแทบมองไม่เห็นเลยที่อยู่วาระครบสี่ปี นะนี่คือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ นะครับ ถ้าไม่ครบวาระในลักษณะดังกล่าว นั่นหมายความว่าไม่เห็นมีความจำเป็นต้องไปซื้อเลย นะและที่สำคัญก้าวไกล เพื่อไทย จนถึงขณะนี้ก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ จะไปซื้อมาตอนนี้อายุก็สั้น นะซื้อมาก็ไม่คุ้ม นะฮะที่สำคัญตอนนี้ไปซื้อตอนนี้ก็ราคาแพงเขาไม่ซื้อกันหรอก อย่างที่คุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกอ่ะคนโง่เท่านั้นนี่มันซื้อ และคนโง่เท่านั้นนี่มันคิด ตอนนี้ก็มีการต่อรองบอกว่าถ้าใคร นะ หา โหวตซื้อสสไม่พอซื้อสวได้มากกว่ากันคนนั้นก็มีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลนะ ซึ่งผมเคยเรียนไปแล้วนะมีความพยายามที่จะซื้อสว คนละยี่สิบล้าน มีบางคนไปรับมือแล้วรับตังค์แล้วนะครับเพื่อไปโหวตให้สองพรรคการเมืองเป็นอย่างน้อย เป็นรัฐบาล เพราะสวหลังจากที่ปีหน้านะก็จะหมดอายุละพอปีหน้าหมดอายุ สิ่งที่ตามมา <coughs> ก็คือสวเหล่านี้จะไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้อย่างน้อยสองปี ทำให้จะมีสวบางส่วน โดยเฉพาะคนที่แก่แล้วจะทิ้งทวน นะฮะด้วยการรับเงิน มีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นกลุ่มนักเคลื่อนไหว เอ็น จี โอ คนที่รักชาติอ้างว่ารักชาติเป็นคนดี ก็ไปรับเงินมาเรียบร้อยแล้ว นะ สิ่งเหล่านี้ เราคงเห็นชัดนะ หุ้นส่วนคงเห็นชัดนะฮะว่ามันกำลังเกิดขึ้นแต่ ยืนยันฟันธงฝ่ายขวาไม่ไปซื้อหรอกถ้าไม่มีความจำเป็นต้องซื้อและมันไม่ใช่เวลาต้องซื้อ ที่จะซื้อกันเนี่ยมันฝ่ายซ้ายมันซื้อกันเองแทงกันเองสู้กันเอง นะครับ พลเอกประยุทธ์ตอนนี้จึงทำได้เพียง wait and see และถอยเพื่อรุกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน